ให้เช่นกันนะครับอันนี้ผมนอนอยู่บ้านนะครับ คะแนนก็ขึ้นมา40กิโลนะครับก็ได้ไป40คะแนนนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มันก็จะมีให้ดูโฆษณานะครับซึ่งมันจะบอกด้วยว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าดูโฆษณาก็รับไป50คะแนนเพิ่มนะครับก็รวมเป็น100นะ ดูโฆษณา5วินะครับ ในส่วนของการแลกนะครับมันก็ มี True Wallet พร้อมเพย์นะครับ AIS One to Call แล้วก็ True Move dtac นะครับ อีกอันนึงโปรหลักที่ผมจะแลกเลยนะครับก็คือวันอาทิตย์นะ ซึ่งผมตื่นขึ้นมาไม่ทันนะครับมันหมดก่อนนะผมตื่นขึ้นมา 10:30 นะครับเผลอหลับไปแป๊บเดียว โอ้โห ชั่วโมงเดียวหมดนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเริ่มไป 9:09 น.นะครับ อันนี้มันก็แจ้งเตือนอยู่แต่ว่าผมแลกไม่ทันละ อย่างเสียดายนะครับก็10 บาทเลยนะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนี้คนน่าจะเล่นเยอะนะครับแต่ก่อนเนี่ยก็คือ ประมาณช่วงบ่ายๆก็ยังเหลืออยู่นะช่วงจนถึงบ่าย 2บ่าย 3แต่ว่าตอนนี้ 10 โมงคือหมดเลย แปลว่าคนแลกค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ก็ มันยังมีให้แลก2รอบนะครับต่อวันนะครับแต่ว่า ตัวนี้มันแลกแค่วันอาทิตย์อย่างเดียวเลย1 บาทเนี่ยผมก็แลกทันนะ ตื่นมาแลก7 โมงแล้วก็ ว่าจะนอนงีบหนึ่งนะครับ9 โมงค่อยมาแลกตื่นมาอีกทีหนึ่ง10 โมงเลย ก็ชวดไปนะครับ อันนี้ผมแลก7 นาฬิกาเป๊ะเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของตัวนี้นะครับหลายคนก็ไม่รู้นะว่า กดเริ่มแอปเนี่ยมันก็จะนับให้เรื่อยๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปไหนเนี่ยมันก็นับให้เช่นกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะเนี่ยเมื่อกี้ผมยัง4 จุดเท่าไหร่เองตอนนี้มา 4.41 ละ มันก็จะทยอยนับให้เราไปเรื่อยนะครับ สำหรับการลงวิดีโอเนี่ย เห็นว่ามันจะได้10 โอฟนะ10คะแนนหรือเปล่า ลงคลิปสั้นๆนะครับเนี่ยหลายคนก็ลงนะ ลงเวลาเดินทางหรือว่าคลิปอื่นๆนะครับสั้นๆนี่มันก็ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวดูโฆษณาก่อนตรงไหนวะเนี่ย ที่มันบอกอยู่นะ ตอนที่เราเปิดเข้ามาแรกเนี่ยมันก็จะขึ้นโชว์บอกอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแอป MaOov นะ คือต้องแลกตามเวลามันจริงๆนั่นแหละเพื่อความชัวร์นะครับ อันนี้ผมแค่พลาดไป โอ้โหเลยไปชั่วโมงนิดๆเนี่ย หมดนะครับ อ่ะรอบนี้ก็อดไป 10 บาทนะ แต่ว่าวันละ 1 บาทผมก็ถอนได้ปกตินะครับ คะแนนผมก็สะสมไปเรื่อยนะครับตัวนี้ อ่ะตอนนี้มี 4,872 คะแนนนะครับ อันนี้ผมก็ทยอยเก็บไปเรื่อยเพราะว่า วันหนึ่งเราได้วันละ 100 คะแนน เรามาแลกวันละ1 บาทเนี่ยใช้ 50 คะแนนนะครับ คะแนนเราก็จะเหลือวันละ 50 นะ อันนี้เพื่อมาแลก Sunday นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ